ชาวเสียงค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ
ชาวเสียง ขอเสียงป.1 2 3เลยค่ะ
เธอบูลลี่ลูกอนุบาลฉันเธอตาฉันหวานฉันไป
หล่อลูกขอเสียงอนุบาลหน่อยค่ะ
น่ามีแต่เสียงครูค่ะ ขอบคุณค่ะ
1 2 3ไปแล้วนะคะ4 5 6ค่ะ
เยี่ยม
โอเค
เยี่ยมมากสมกับที่ครูเอาขนมไปแจกเมื่อวานนะคะ
ไม่เบาเลย
ถูกต้องค่ะ
มัธยมค่ะม.1 2 3ค่ะ พอ
สรุปแล้วนักเรียนโรงเรียนบ้านซางเนี่ย
เอาไป ชอบ
ไม่กินข้าว
ค่ะกินบะหมี่
บะหมี่เป็นอาหารนะคะ
จงเสียงไปพร้อมใช้สมกันปีหน้าได้ลูกแล้วปีนี้เดี๋ยวก่อน
เชื่อว่าหลายๆคนนะคะตื่นเต้นวันนี้นะคะเพราะว่าคุณครูของเรานะคะเพราะว่าครูไม่มีเอวค่ะก็เลยรู้สึกว่าในเรื่องของใจนะคะเอาเอวตรงไหน
ไม่มี ค่ะ เองตรงไหนคะลูก
คุณครูจะแนะนำตัว
ครูกวีของไทย ซึ่งถือว่าเป็นครูต้นแบบด้านการแต่งคำประพันธ์และกลอนบทละคร อีกมากมาย ด้วยความสำคัญดังกล่าว ทางโรงเรียนชุมชนบ้านซางจึงได้มีการจัดกิจกรรมวันสุนทรภู่ขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อ 1. เพื่อเผยแพร่ประวัติและผลงานของสุนทรภู่ให้นักเรียนได้รู้จัก 2.
มือค่ะ
ค่ะ
โอ้สวยเชิญค่ะลูก
สวยนะคะทาปากแดงให้ทาเลียกินหมดแล้วนะคะ ให้นักแสดง
สีสมัย กวีสยามนามระบือ โลกลือไกล ขอน้อมใจ จารึกคุณสุนทรเอ่ย
กันนะคะร้องไห้นะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ไปหลายยกแล้วนะคะซึ่งของรางวัลวันนี้นะคะคุณครูรักก็จัดของรางวัลให้เหมาะสมกับอนุบาลฟันน้ำนมของเรานะคะก็จะเป็นนะคะตุ๊กตาบาร์บี้นะคะ คนละ1ตัวนะคะ แล้วก็เป็นรถนะคะสร้างเสริมอาชีพนะคะรถตักดินให้กับนักแสดงชายนะคะ ตุ๊กตาบาร์บี้นะคะ อ่ะปรบมือหน่อยนะคะ ยิ้มหวานๆนะคะ
ท่านสุดท้ายค่ะ
และท่านสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะคะ ขอเรียนเชิญนะคะ ขอเรียนเชิญฤาษีของเรานะคะ วันนี้ขอเรียนเชิญคุณแม่ประกามาศนะคะ ให้เกียรติเป็นกรรมการนะคะ ในการตัดสินสุนทรพจน์ภาษาถิ่นนะ
พอประมาณ ซึ่งมีการเรียนรู้มาจากพ่อแม่ ปู่ย่าตายาย จากภูมิปัญญาอีสาน ความรู้นี้สอนให้เราอดทน และก็เรียนรู้อิหยังต่างต่างจากธรรมชาติ บ่ว่าสิเป็นการทำมาหากิน การสิ่งที่เราประดิษฐ์ขึ้นนั้นมาจากภูมิปัญญาชาวบ้าน อีกอย่างการอยู่การกินเรียบง่ายแล้วก็ยังบ่มีสารพิษ
คือทำไม ผมว่านั่งน้ำกันค้างเลยผ่านในสำนักเขา
ต้นหนึ่ง เหลืออยู่ ก็เอามาเฮ็ดสู่คนในครอบครัวกินได้
นะครับคณะกรรมการนะครับปีนี้นะครับ
อยากกินปลาตึกแหบาทเดียวแต่
คุณแม่มะลินะครับคุณครู
คอ ข้ามบ้านไปได้ปลา
รัชดาแล้วก็
มา
แม่พกามาศนะครับ
ภูมิปัญญาที่สืบทอดกันมาแต่เก่าแต่ก่อน ยังเฮ็ดให้เห็นว่าคนภาคอีสานเราเป็นคนที่มีฝีมือ ให้ช่วยสู้ อย่าย้านลื่น ไผเฮ็ดผิดให้ช่วยเว้าไขแก้ดอกช่วยกัน อันความคิดว่านั่นมีแตกต่างธรรมดา แม้แต่พระสัมมาก็ยังมีมารจ้อ อันเรื่องเจ็บเรื่องของมันหมองใจกันซื่อๆ สิบบ้านซาหาบ้านลือ ว่าซุมเฮานี่นั่นสัมพันธ์มันแม่นอีหลี พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย สวัสดีค่ะ
หมายเลข2สิมาเว้าสุนทรพจน์ทางวัฒนธรรม ภาษาถิ่นในหัวข้อ ตามฮอยศรัทธาภูมิปัญญาเกิดก่อ ฮีตแต่งไว้เมืองบ้านจั่งเจริญ ภูมิปัญญาอีสาน
ไฟสุม สารเคมีเกี่ยวกลุ่มคุมเอาสุนาบ้าน ผ่านเผาเมียนหัวสวนหน้าไฮเพิ่นจังขานบอกไว้โลกห่อนถอนใส่กัน บรรยากาศบนเบื้องเกิดการเลื่อนกระจก คือจังไฟสุมอกก็กลุ่มกินโลก ละลายแล้วขัวน้ำแข็งเหนือไต ถ่วมลงมหาสมุทรลุ่มพ่ายผืนสุทาง อุณหภูมิเพิ่มขวมกลายเป็นลายต่าง จึงควรเหลียวแลทางภูมิปัญญาบ่อนบันอีสานเขา แต่เก่าโดนสันแล้ว
นะคะมีของคนนี้นะคะเป็นผู้เข้าประกวดนะคะจากระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่3นะคะ
คุณปณิสราประกอบการส่งเข้าประกวด
ใช่แล้วค่ะและเรานะคะจะมาทราบนะคะ
ว้ายตายแล้ว รูปร่างใหญ่โตหล่อเหลาอย่างเทวดาลงมาเกิด ทนไม่ไหวแล้วต้องเอาไปเป็นผัวให้ได้
เมื่อพระอภัยมณีเห็นนางยักษ์จึงตกใจจนสลบไป นางยักษ์จึงนำพระอภัยมณีไปไว้ที่ถ้ำใต้ท้องทะเล
ด้วยความกลัวว่าพระอภัยมณีจะไม่รักนาง นางจึงแปลงกายเป็นสาวสวยรูปงาม
ฉันมีนามว่า
ฉันมีนามว่าฮิโนกิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฮิโนกิอีหยังกันคะหนูไผซื่อฮิโนกิ อันนี้บ่แม่นซีรีส์ญี่ปุ่นเด้อค่ะ มาเอาใหม่ ฉันมีนามว่านางผีเสื้อสมุทร สาวสวยและแซ่บที่สุดในย่านทะเลนี้ ป๊าด ฉันแนะนำตัวจนเสร็จแล้ว ว่าที่สามียังบ่ตื่นอีก หลับหรือซ้อมตายแล้วนั่น
พระอภัยมณีตื่นขณะที่นางผีเสื้อสมุทรพูด อุ๊ย ใครเนี่ย สวยอย่างกับนางฟ้าลงมาเกิด
เด็ดพี่ขา ทรงฟื้นแล้วหรือเพคะ
ถ้ายังไม่ฟื้น คงไม่มานั่งตรงนี้หรอกน้อง
เสด็จพี่หิวไหมคะ น้องจะนำอาหารมาให้ หรือจะให้น้องนวดให้ล่ะเพคะ
นี่นวดหรือว่าหักกระดูกนี่
นวดสิเพคะ
เวลาผ่านไป 10 ปี พระอภัยมณีได้อยู่กินกับนางผีเสื้อสมุทร จนมีบุตรชายนามว่าสินสมุทร อายุ 8 ปี
เด็ดพี่ขา เรียกลูกออกมาโชว์ตัวหน่อยสิเพคะ
ได้เลยน้อง สินสุนทรลูก
ไม่ใช่
สินทลายลูก
โอ๊ย มันใช่ที่ไหนล่ะเพคะ เด็ดพี่ทำดีๆสิเพคะ เดี๋ยวหนังไม่จบ
ขอโทษครับ โอเคครับ สินสมุทรลูก
พ่อจ๋า สินสมุทรนั้นมีรูปร่างคล้ายพระอภัยมณี มีเขี้ยวเหมือนแม่ ตาแดงราวดวงอาทิตย์ และมีพละกำลังดุจช้างสาร
เด็จพ่อเด็จแม่ครับ ลูกคิดถึงเด็จพ่อเด็จแม่มากครับ
จ้ะ เด็จพี่ขา น้องว่าน้องไปหาอาหารมาให้เด็จพี่ดีกว่า แล้วเจอกันนะเพคะ จุ๊บจุ๊บ
เด็จแม่ไม่อยู่ ลูกขอไปวิ่งเล่นนะจ๊ะ
ขณะที่สินสมุทรวิ่งเล่นอยู่ในถ้ำ ก็เห็นแท่นหินปิดทางอยู่ จึงลองผลักดู ปรากฏว่าเมื่อแผ่นหินเปิดออกสามารถมองเห็นหาดทรายและท้องทะเล สินสมุทรจึงรีบออกไปวิ่งเล่น
โอ้โหกว้างจัง เอ๊ะ นั่นตัวอะไรอ่ะ ข้างล่างมีหางเหมือนปลา ข้างบนเหมือนมนุษย์ ต้องจับไปให้เสด็จพ่อดูแล้ว พ่อจ๋าพ่อจ๋า มาดูนี่เร็ว ตัวอะไรก็ไม่รู้ ตายละ ลูกไปจับเงือกมาจากที่ไหน ข้างนอกนู่น เราต้องขอโทษแทนสินสมุทรลูกเราด้วย
ไม่เป็นไรเจ้าค่ะ ขอแค่ท่านปล่อยข้าไป แค่นี้ก็เพียงพอแล้ว
ได้ แต่เจ้าช่วยพาข้ากับลูกหนีออกไปจากที่นี่ได้หรือไม่
ได้เจ้าค่ะ แต่ต้องหลอกนางยักษ์ไปจำศีลสัก 4-5 วัน แล้วกระหม่อมจะพาท่านหนีไปที่เกาะแก้วพิสดาร
ได้ สินสมุทรลูก พาพ่อเงือกไปปล่อยที่เดิมด้วยนะ
ผ่านไปสักพัก เด็ดพี่ขา น้องกลับมาแล้วเพคะ เรานอนกันเถอะนะเพคะ ขณะนอนหลับอยู่ นางผีเสื้อสมุทรก็ฝันร้าย ฝันว่ามีคนมาหักคอตน เด็ดพี่เพคะ น้องฝันเพคะ ฝันว่ามีคนมาหักคอน้องเพคะ
โถน้อง น้องแค่ฝันร้าย พี่ว่าน้องไปจำศีลสัก 4-5 วันก่อนดีไหม
ดีเพคะ แล้วเจอกันนะเพคะเด็ดพี่ จุ๊บจุ๊บ
ไปได้สักทีนะนางยักษ์
เมื่อถึงวันนัดหมาย พระอภัยมณีจึงให้สินสมุทรเปิดประตูถ้ำเพื่อออกไปหาครอบครัวเงือกเพื่อพากันหนีไปที่เกาะแก้วพิสดาร พระอภัย นี่คือครอบครัวของกระหม่อมเองพระเจ้าค่ะ นี่คือภรรยาสุดสวยของข้าเอง และลูกสาวสุดแซ่บของกระหม่อมเองพระเจ้าค่ะ
โอ้โห ขนาดเป็นปลายังสวยขนาดนี้ สวยอย่างกับอแมนด้าเลย ไหนลองเดินแบบให้ข้าดูหน่อยสิ
พี่เพคะ น้องกลับมาแล้วเพคะ เด็ดพี่ เด็ดพี่ ลูกสินสมุทรลูก
ผัวไปไสน้อลูก
เมื่อนางผีเสื้อสมุทรกลับมาไม่เจอพระอภัยมณีและสินสมุทร จึงร้องเรียกหาด้วยความเป็นห่วง
เด็ดพี่เพคะ เด็ดพี่ ลูกสินสมุทรลูก พากันเหี่ยไปไสเบิดวะ ปานนั้นว่าสิถ่า
เมื่อเรียกหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอ นางจึงคิดว่าพระอภัยม